ฝ่าบาทกับนางเอกเดินทางมาด้วยม้าแต่ด้วยความเหนื่อยมากฝ่าบาทเผลอหลับไปจนไม่ได้ดูทางม้าไปเกี่ยวกับเถาวัลย์ข้างทางจนเสียหลักฝ่าบาทกับนางเอกจึงพลัดตกจากม้านางเอกกับฝ่าบาทจึงต้องเดินด้วยเท้าเพื่อไปให้ถึงที่พักของแม่ทัพเซียที่อยู่ไม่ไกลแล้วระหว่างทางฝ่าบาทเล่าให้นางเอกฟังว่าแม่ทัพเซียเป็นลูกชายองค์โตเขาควรถูกแต่งตั้งเป็นองค์รัชทายาทแต่เพราะพระประสงค์ของสวรรค์ฝ่าบาทจึงถูกแต่งตั้งให้เป็นรัชทายาทแทนเซียชิงซูจึงกลายเป็นแม่ทัพคอยปกป้องแผ่นดินสองพี่น้องถูกเลี้ยงดูต่างกันและห่างกันออกไปเรื่อยๆหลังฝ่าบาทขึ้นครองราชย์จึงแต่งตั้งเซี่ยชิงซูเป็นแม่ทัพใหญ่พิทักษ์แผ่นดินตามระเบียบแบบแผนของหนานถิงเซี่ยชิงซูต้องเปลี่ยนไปใช้แซ่ของมารดาแทนฝ่าบาทรู้สึกทั้งน้อยใจและแอบอิจฉาที่ไม่มีความสามารถเทียบเท่าพี่ชายแต่นางเอกก็ปลอบใจว่าฝ่าบาทก็ทรงเป็นฮ่องเต้ที่ดีแล้วฝ่าบาทรู้สึกขอบใจนางเอกเพราะไม่มีใครเคยชมพระองค์มาก่อนด้านราชครูก็มายุยงองค์หญิงแม่ลืมปณิธานที่ตั้งเอาไว้เดิมที่องค์หญิงมีความคิดเช่นองค์ชายอยากเป็นรัชทายาทของเป่ยจิงอยากรวบรวมแผ่นดินให้ได้แต่เพราะนางเป็นผู้หญิงเสด็จพ่อของนางจึงไม่เห็นด้วยที่นางจะแบกภาระของแผ่นดินองค์หญิงจึงยอมมาหนานถิงเพื่อแต่งงานกับฝ่าบาทเพราะมีแผนจะกำจัดฝ่าบาทและหลังจากนั้นจะยึดหนานถิงและรวบรวมแผ่นดินโดยมีราชครูคอยวางแผนให้องค์หญิงไม่ต้องลงมือเองพอรู้มาว่าฝ่าบาทมีความระแวงในตัวพี่ชายซึ่งเป็นแม่ทัพใหญ่จึงจะใช้สถานการณ์ความปั่นป่วนในวังขึ้นเพื่อให้พี่น้องแตกคอกันซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้สนมเยียคอยเป็นสายให้เป่ยจริงเรื่องลอบวางยาพิษตอนงานเลี้ยงก็เป็นแผนของราชครูยอมให้องค์หญิงโดนพิษไปด้วยเพื่อไม่ให้คนสงสัยราชครูยุให้องค์หญิงใช้โอกาสที่ฝ่าบาทไม่อยู่ในวังยึดวังซะแต่องค์หญิงก็เริ่มลังเลพระทัยเพราะคิดว่าฝ่าบาทเป็นฮ่องเต้ที่ดีและเริ่มมีใจให้กับฝ่าบาทด้วยเมื่อฝ่าบาทมาถึงที่พักของแม่ทัพก็รีบนำยาวิเศษให้หมอรักษาแม่ทัพเสียทันทีแม่ทัพฟ้านเป็นห่วงมากจนไม่ยอมพักนายเอกจึงช่วยพูดให้นางกลับไปพักผ่อนก่อนแล้วนางก็หน้ามืดเป็นลมไปนายเอกมาต้มน้ำแกงบำรุงให้กับแม่ทัพฟ้านเพื่อให้นางดีขึ้น หลังหมอเอายาวิเศษทาแผลกับแม่ทัพเซียไข้ก็ลดลงแต่ชีพจรก็ยังไม่ดีขึ้นหมอบอกว่าต้องใช้เลือดกวางร่างกายถึงจะฟื้นตัวเร็วฝ่าบาทคิดว่าจะหากวางตอนนี้คงทำได้ยากจึงยอมสละเลือดตัวเองให้กับพี่ชายเมื่อแม่ทัพเซียฟื้นขึ้นมาก็เรียกหาแต่แม่ทัพฟ้านทันทีจนฝ่าบาทแซวว่าสมเป็นนักรักแห่งหนานถิงจริงๆเมื่อแม่ทัพเซียรู้ว่าฝ่าบาทถ่ายเลือดตัวเองให้ก็รู้สึกตกใจมากฝ่าบาทบอกว่าให้โอกาสเขาได้ช่วยเหลือพี่ชายสักครั้งเถอะและแล้วสองพี่น้องก็ปรับความเข้าใจกันได้สักทีฝ่าบาทยอมรับว่ากลัวมากหากต้องสูญเสียพี่ชายไปเพราะแผ่นดินนี้เหลือเขาเป็นญาติคนเดียวและรู้สึกผิดที่ไม่เคยเข้าใจความลำบากของพี่ชายมาก่อนแม่ทัพเซียก็บอกว่าต่อไปนี้ฝ่าบาทมีอะไรก็พูดคุยกันให้คิดซะว่าเขาเป็นพี่ทั้งคู่ต่างร้องไห้ออกมาหลังเคลียร์ใจกันได้ด้านราชครูก็ยังยุยงองค์หญิงไม่เลิกและบอกว่าอยากจะครอบครองตายล่าหรือครอบครองฝ่าบาทแค่คนเดียวทั้งที่ในใจของฝ่าบาทมีแต่นางเอกให้องค์หญิงลองคิดดูก็แล้วกัน ฝ่าบาทวางแผนกับแม่ทัพเซียเรื่องที่เขาหายแล้วแต่ยังไม่บอกแม่ทัพฟานเมื่อแม่ทัพฟานเข้ามาก็ร้องห่มร้องไห้คิดว่าแม่ทัพเซียจากไปแล้วทุบอกเขาไปซะหลายครั้งจนแม่ทัพเซียต้องลุกขึ้นมาปิดปากนางเอาไว้จากนั้นฝ่าบาทก็เล่าแผนการให้ฟังว่าพวกสอดแนมของซีเหลียงคงรออยู่ด้านนอกและได้ยินเสียงร้องโวยวายของแม่ทัพฟานแล้วคราวนี้พวกมันคิดว่าแม่ทัพเซียตายแล้วจะต้องรีบบุกทันทีทั้งที่พวกมันกำลังอ่อนล้าจากการสู้รบอยู่แล้วส่วนแม่ทัพฟานไปตลบหลังพวกมันที่ฐานทัพแล้วก็ปิดล้อมเอาไว้ส่วนพวกมันที่โจมตีก็จะถูกล่อมาติดกับทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่ฝ่าบาทคาดการเอาไว้กำลังทหารของซีเหลียงกลุ่มหนึ่งแอบลอบเข้ามาในฐานที่พักและถูกแม่ทัพเซียจัดการสังหารทั้งหมดส่วนแม่ทัพฟานก็บุกไปที่ฐานซีเหลียงนำกำลังทหารกวาดล้างพวกมันสู้รบกับแม่ทัพซีเหลียงจนได้ชัยชนะกลับมาเมื่อแม่ทัพฟานนำชัยชนะกลับมากองทหารก็ดีใจกันมากที่ชนะศึกครั้งนี้ตกค่ำนางเอกก็ทำแพะย่างให้ทุกคนได้กินฉลองกันแม่ทัพฟานจะเข้ามาดูแลแม่ทัพเซียเหมือนตอนที่เขาบาดเจ็บแต่เขาเห็นว่ามันไม่สมควรเพราะนางเป็นผู้หญิงจะถูกนินทาเอาได้แม่ทัพฟานบอกว่าไม่สนใจเรื่องพวกนั้นหรอกแม่ทัพเซียจึงบอกว่าพวกเรามีเวลาอีกมากมายหลังกลับวังแล้วไม่จำเป็นต้องรีบร้อนหรอกแม่ทัพเซียก็แอบเขินด้านฝ่าบาทก็อยากให้นางเอกมานอนเป็นเพื่อนเล่นละครว่าเมาบ้างปวดเอวบ้างตอนขี่ม้าแต่นางเอกก็ไม่ยอมไปเพราะกลัวสายตาคนอื่นจะมองไม่ดีและที่นี่ก็ไม่ใช่ตำหนักของฝ่าบาทที่มีแต่คนของพระองค์ด้วยฝ่าบาทจึงได้เขียนจดหมายบอกแม่ทัพทั้งสองว่าจะออกไปเดินเล่นกับนางเอกสักหน่อยขอให้พวกเขาไม่ต้องเป็นห่วงแต่แม่ทัพเซียก็ไม่วางใจกลัวฝ่าบาทจะเป็นอันตรายจึงสั่งให้ทหารรีบตามไปเพราะที่นี่เป็นชายแดนและมีป่ารกร้างด้วยฝ่าบาทปิดตานางเอกไว้และพานางออกมาบอกว่าจะพาไปที่วัดแห่งหนึ่งซึ่งเป็นวัดบรรพบุรุษของนานทิ้งซึ่งผู้ที่ขึ้นเป็นฮองเต้สามารถไปขอของล้ำค่าที่วัดได้อย่างหนึ่งจึงคิดจะพานางเอกมาที่นี่เพื่อไปหาปุ่มเซฟในใจนางเอกก็ไม่ค่อยอยากหาแล้วเพราะไม่อยากไปจากฝ่าบาทด้านองค์หญิงจัดเตรียมโสมไว้บำรุงฝ่าบาทหลังได้ข่าวว่าทัพของพระองค์ชนะศึกแล้วแต่ราชครูกลับนำข่าวมาบอกว่าฝ่าบาทยังไม่รีบเสด็จกลับมาหรอกเพราะสายของเขารายงานว่าพระองค์อยู่เที่ยวเล่นกับนางเอกต่อนั้นทำให้องค์หญิงรู้สึกหงุดหงิดพระทัยมากฝ่าบาทไปยืมครัวของชาวบ้านคนหนึ่งและทำอาหารให้นางเอกกินเมื่อฝ่าบาททำเสร็จนางเอกก็ลองชิมและแกล้งชมว่ามันอร่อยฝ่าบาทก็รู้สึกดีใจมากที่เขาได้ทำอาหารให้นางเอกได้บ้างจากนั้นฝ่าบาทก็เอาอาหารมาตอบแทนชาวบ้านที่ให้ยืมครัวแต่เมื่อป้าคนนั้นชิมก็คายทิ้งแทบไม่ทันและบอกให้เขาลองชิมดูบ้างฝ่าบาทจึงได้รู้ว่าฝีมือพระองค์แย่มากฝ่าบาทพานางเอกมาที่วัดและขอพรกับป้ายบรรพบุรุษให้คุ้มครองบ้านเมืองให้อยู่อย่างสงบและให้มีนางเอกคอยอยู่ข้างกายของพระองค์ขอให้ประทานปุ่มเซฟให้ด้วยฝ่าบาทบอกให้นางเอกขอพรบ้างนางเอกจึงขอในใจว่าขอให้เมื่อนางไปจากที่นี่แล้วให้ช่วยคุ้มครองฝ่าบาทให้กินอิ่มนอนหลับทำความฝันของพระองค์ที่จะเป็นฮ่องเต้ที่ดีให้เป็นจริงแล้วกล่องไม้ข้างหน้าก็เรืองแสงขึ้นมา ด้านแม่ทัพเซียก็ยอมเปิดเผยความในใจว่าชอบแม่ทัพฟานมากและจูบนางด้วยเล่นซะแม่ทัพฟานเขินใหญ่ฝ่าบาทพบว่าภายในกล่องมีศิลาเสี่ยงทายซึ่งแอบผิดหวังที่มันไม่ใช่ปุ่ม save ฝ่าบาทนั่งชมจันทร์กับนางเอกและมองหน้านางไปด้วยก่อนจะลุกขึ้นมาจูบนางหลังจากนั้นทั้งคู่ค้างคืนกันที่บ้านของชาวนารุ่งเช้าฝ่าบาทยังขอล้างหน้าให้นางเอกด้วยเมื่อฝ่าบาทเอาผ้าชุบน้ำเช็ดตรงแผลของนางเอกนางรู้สึกว่าแผลค่อยๆดีขึ้นเมื่อรู้ว่าฝ่าบาทเอายามาใส่ให้ก็รู้สึกตกใจฝ่าบาทบอกว่าเคยสัญญาว่าจะหาปุ่ม save ให้อีกอย่างก็คือรักษาใบหน้าให้นางเอกนางเอกรู้สึกซาบซึ้งใจจนร้องไห้ออกมาแต่คิดว่ายานี้ควรให้สองแม่ทัพใช้มากกว่าไม่น่าเอามาใช้กับคนไม่สำคัญเช่นนางฝ่าบาทปลอบใจนางเอกไม่ให้คิดแบบนี้และคิดว่าสองแม่ทัพก็คงเห็นด้วยกับฝ่าบาทฝ่าบาทคิดจะสละตำแหน่งให้กับแม่ทัพเซียและเป็นเพียงสามัญชนคนธรรมดาอยู่กับนางเอกใช้ชีวิตอิสระแต่นางเอกก็ไม่ยอมและพูดให้ฝ่าบาทคิดถึงบ้านเมืองและราษฎรที่ต้องดูแลอย่าทำให้บรรพบุรุษต้องเสียใจ บอกให้ฝ่าบาทกลับไปและฝ่าบาทก็ต้องเป็นฮ่องเต้ที่ดีได้แน่นอนหวังให้ฝ่าบาทรวบรวมแผ่นดินเป็นปึกแผ่นราษฎรต้องการฝ่าบาทมากกว่านางฝ่าบาทชวนนางเอกกลับไปอยู่ข้างกายของพระองค์แต่นางเอกเลือกจะไม่ไปฝ่าบาทรู้สึกเสียใจและน้อยใจที่นางเอกไม่ต้องการพระองค์แล้วจึงยอมกลับไปคนเดียวเมื่อมาถึงที่พักฝ่าบาทก็บอกให้แม่ทัพฟานไปรับนางเอกที่บ้านชาวนาด้วยนางเอกไปยืนรออยู่หน้าบ้านและเจอกับยายแก่ๆคนหนึ่งยายคนนั้นเดินมาบอกว่ามีคนตายมีชายจะกระโดดตรงภูเขาฝั่งโน้นให้รีบไปช่วยหน่อยนางเอกถามเสื้อผ้าหน้าตาของชายคนนั้นยายแก่ก็บอกว่ายังหนุ่มและแต่งตัวดีดูก็รู้ว่าเป็นคนต่างเมืองนางเอกจึงรีบไปทันทีคิดว่าเป็นฝ่าบาทเมื่อแม่ทัพฟานไปถึงบ้านชาวนาก็ถามยายว่าเห็นหญิงสาวที่มีแผลเป็นบนใบหน้าผ่านมาแถวนี้ไหมยายแก่ก็บอกว่านางไปทางทิศใต้ แม่ทัพฟานจึงรีบตามไปเมื่อฝ่าบาทกลับมาถึงวังแล้วองค์หญิงก็ออกไปต้อนรับและเตรียมสำรับให้ฝ่าบาทด้วยองค์หญิงรู้ว่าฝ่าบาทออกไปกับนางเอกแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรฝ่าบาทจึงถามเรื่องแต่งงานเหตุใดองค์หญิงไม่เร่งรัดเหมือนพวกขุนนางองค์หญิงก็บอกว่าอยากให้ฝ่าบาทค่อยๆเรียนรู้และได้เห็นถึงความจริงใจของนางนางเอกถูกแดนเหนือจับตัวไปและพวกมันก็ป้ายหัวหน้าห้องเครื่องพร้อมจดหมายทิ้งไว้ที่บ้านของชาวนาแม่ทัพฟานจะกลับมาโวยวายยายแก่ที่หลอกให้ไปหาทิศใต้และได้เจอกับจดหมายพร้อมป้ายตำแหน่งของนางเอกซึ่งแผนจับตัวนางเอกก็เป็นแผนของราชครูนั่นเองแม่ทัพฟานนำจดหมายกลับมารายงานฝ่าบาทและเสียใจที่ไม่ได้ดูแลนางเอกให้ดีในจดหมายพวกมันบอกให้นำหัวฝ่าบาทไปแลกกับนางเอกฝ่าบาทก็คิดจะยอมแลกแต่แม่ทัพเสียห้ามเอาไว้ขอให้ฝ่าบาททบทวนเรื่องนี้ใหม่เมื่อองค์หญิงรู้ข่าวก็รีบมาบอกฝ่าบาทว่าคนที่จับนางเอกไปน่าจะเป็นขุนนางรุ่นเก่ากบฏที่ไม่เห็นด้วยกับการที่สองแคว้นจะเชื่อมไมตรีกันซึ่งเสด็จพ่อของนางก็ใจดีเกินไปขับไล่พวกนั้นออกจากเมืองแต่ไม่ได้ตัดรากถอนโคนคนพวกนี้คงหันไปร่วมมือกับซีเหลียงองค์หญิงเสนอว่าจะให้แม่ทัพไปช่วยนางเอกออกมาเมื่อฝ่าบาทกลับไปแล้วราชครูก็ปรากฏตัวและทำให้องค์หญิงรู้ว่านี่เป็นแผนของเขาอีกแล้วราชครูบอกว่าทำทุกอย่างก็เพื่อองค์หญิงให้ได้อภิเษกเร็วขึ้นแม่ทัพขององค์หญิงไปช่วยนางเอกได้สำเร็จหลังจากนั้นฝ่าบาทจึงมีราชโองการจะมั่นกับองค์หญิงในเร็วๆนี้นางเอกมาเข้าเฝ้าฝ่าบาทเมื่อเห็นว่านางเอกปลอดภัยดีฝ่าบาทก็แอบดีใจ องค์หญิงก็รีบมาหานางเอกและแสดงความเป็นห่วงพร้อมบอกข่าวเรื่องมั่นให้นางเอกรู้ด้วยนางเอกท่าทางเศร้าๆแต่ก็แสดงความยินดีกับฝ่าบาทและองค์หญิงจากนั้นก็รีบขอตัวกลับแม่ทัพฟานไม่พอใจมากที่ฝ่าบาทเลือกจะมั่นกับองค์หญิงจึงรีบตามนางเอกออกมาและถามว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นระหว่างนางเอกกับฝ่าบาทเพราะก่อนหน้านี้ที่สนามรบก็ยังดีๆกันอยู่นางเอกบอกว่าไม่ต้องถามอะไรอีกแล้วเป็นแบบนี้ก็ดีที่สุดแล้วหลังจากนั้นแม่ทัพฟานตั้งใจว่าจะไม่ยอมมาร่วมงานมั่นของฝ่าบาทแม่ทัพเชียจึงได้มาขอร้องฝ่าบาทไม่ให้กลิ้วนางฝ่าบาทก็เข้าใจดีเพราะรู้ดีว่าแม่ทัพฟานสนิทสนมกับนางเอกเหมือนพี่น้องนางไม่พอใจก็คงไม่แปลกฝ่าบาทเลยบอกให้แม่ทัพเซียอยู่เป็นเพื่อนแม่ทัพฟานไม่ต้องมาร่วมงานมั่นก็ได้ฝ่าบาทมาหานางเอกแต่นางก็บอกให้พระองค์กลับไปเพราะใกล้ถึงวันมั่นแล้วให้พระองค์ดูแลวรกายฝ่าบาทถามว่ายังไปหานางเอกที่ห้องเครื่องได้อยู่ใช่ไหมนางก็ตอบว่าถ้าอยากเสวยอะไรก็ให้อิงกงกงมาบอกแทนดีกว่าฝ่าบาทถามต่อว่ามีอะไรอยากจะพูดกับพระองค์ไหมนางเอกก็อวยพรให้ฝ่าบาทกับองค์หญิงรักใคร่กันดีฝ่าบาทเลยประชดว่าถ้าเป็นสิ่งที่นางเอกต้องการก็จะทำให้นางเอกแอบร้องไห้และเดินกลับไป ราชครูก็แอบพาองค์หญิงมาดูฝ่าบาทกับนางเอกด้วยเพื่อให้องค์หญิงรับรู้ว่าในใจของฝ่าบาทนั้นมีแต่นางเอกต่อมาองค์หญิงก็ขอให้นางเอกเป็นผู้ดำเนินพิธีในงานมั่นด้วยซึ่งนางเอกก็ไม่อยากรับปากแต่องค์หญิงก็พูดจาโน้มน้าวให้นางเอกยอมช่วยเหลือจนนางเอกไม่อยากขัดพระทัยองค์หญิงเมื่อถึงวันมั่นนางเอกก็คอยดูแลเรื่องอาหารเครื่องแต่งตัวให้กับองค์หญิงด้วยพิธีมั่นของฝ่าบาทดำเนินต่อไปจนเกือบจะจบแต่แล้วจู่ๆก็มีมือสังหารลอบมาสังหารฝ่าบาทองค์หญิงเข้าไปขวางเอาไว้มันเลยไม่ทำร้ายองค์หญิงแต่ก็เตะองค์หญิงสลบไปฝ่าบาทกำลังจะโดนทำร้ายแต่นางเอกเข้ามารับดาบจนโดนแทงและได้รับบาดเจ็บสุดท้ายนางเอกก็สิ้นใจตายฝ่าบาทรู้ว่าถ้าจูบนางเอกจะฟื้นจึงรีบจูบนางทันทีปานดอกไม้ที่หน้าผากของนางเอกก็หายไปกลีบหนึ่งแล้วนางเอกก็ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งเหล่าขุนนางที่เห็นฝ่าบาทจูบนางเอกและนางก็ฟื้นขึ้นมาก็ต่างแปลกใจกันมากเพราะขุนนางของเป่ยจิ้งก็ไม่พอใจที่ฝ่าบาทเป็นห่วงนางกำนัลมากกว่าองค์หญิงซะอีกฝ่าบาทรีบรับสั่งให้หมอหลวงมาดูแลอาการขององค์หญิงและบอกให้แม่ทัพโมตามจับหัวหน้ามือสังหารให้ได้จากนั้นก็ให้ทหารนำตัวเหล่าขุนนางออกไปก่อนฝ่าบาททรงเป็นห่วงนางเอกมากและรู้ว่านางเอกก็ห่วงพระองค์เช่นกันต่างคนไม่อาจปิดบังความรู้สึกที่มีต่อกันได้อีกแล้วฝ่าบาทจูบนางเอกและนางก็จูบตอบหลังจากนั้นก็ชวนนางเอกออกไปดูความวุ่นวายข้างนอกด้วยกันเมื่อฝ่าบาทเสด็จออกมาแม่ทัพหมูมารายงานว่าจับตัวมือสังหารได้แล้วฝ่าบาทบอกว่าเหล่าขุนนางแยกย้ายกันกลับได้แต่ใต้เท้าฮูก็ไม่ยอมกลับและเตือนฝ่าบาทว่าสนิทชิดเชื้อกับนางกำนัลแบบนี้มันไม่เหมาะสมฝ่าบาทจึงจะตั้งให้นางเอกเป็นสนมแต่เหล่าขุนนางก็ไม่เห็นด้วยและทูลว่าเรื่องนี้ไม่เหมาะสมขอให้ฝ่าบาททบทวนใหม่อีกครั้งฝ่าบาทไม่สนใจและไล่พวกเขากลับไปเมื่อฝ่าบาทไปที่คุกหลวงแม่ทัพโหมรายงานว่ามือสังหารที่จับได้คนหนึ่งได้ปลิดชีพตัวเองตายไปแล้วด้วยยาพิษแบบเดียวกับที่สนมเยี่ยใช้เลยไม่ได้คำสารภาพอะไรฝ่าบาทเลยสั่งให้ตรวจสอบต่อไป องค์หญิงสลบไปยังไม่ฟื้นจนหมอหลวงก็จนปัญญาใต้เท้าฮูจึงเสนอว่าจะให้หมอจากแดนเหนือมารักษาองค์หญิงเองและไม่พอใจฝ่าบาทที่ในวังเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นแต่สืบไม่ได้ว่าใครเป็นคนลงมือต่อมาราชครูแอบเป่าควันสลบใส่ทหารที่คุกและเอายาพิษไปให้มือสังหารที่เหลือปิดชีพตัวเองเพื่อปิดปากเรื่องนี้ฝ่าบาทกับนางเอกปรับความเข้าใจกันได้นางเอกเลือกที่จะอยู่ข้างฝ่าบาทไม่ไปไหนอีกแล้วทั้งคู่จูบกันฟินๆด้วยความรักหลังจากนั้นฝ่าบาทก็จะชวนนางเอกไปนอนที่ตำหนักของพระองค์แต่อิงกงกงก็เข้ามารายงานว่าเกิดเรื่องที่คุกหลวงซะก่อนเมื่อองค์หญิงฟื้นขึ้นมาราชครูก็มาหาและบอกว่าให้องค์หญิงตัดใจจากฝ่าบาทได้แล้วเพราะฝ่าบาทไม่ได้ใยดีองค์หญิงหลังจากองค์หญิงสลบในวันมั่นพระองค์ก็ยังจูบกับนางเอกและแต่งตั้งนางเป็นสนมแล้วด้วยองค์หญิงเริ่มมีใจเคียดแค้นฝ่าบาทและทำตามคำยุยงของราชครูเมื่อฝ่าบาทรู้ข่าวว่าองค์หญิงฟื้นจึงรีบเสด็จมาเยี่ยมซึ่งนางเอกก็ตามมาด้วยเพราะเป็นห่วงองค์หญิงอยู่แล้วองค์หญิงมาถวายพระพรฝ่าบาทและแนะนำราชครูเซียวหนิงให้ฝ่าบาทรู้จักนางเอกตกใจไม่น้อยที่ราชครูหน้าตาเหมือนเซียวหนิงเป๊ะแถมชื่อก็ยังเหมือนกันอีกด้วย